สวัสดีครับทุกคนกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอสาธิตนะครับการแก้ไขซัมซุงนะครับอาการเครื่องติดดับนะครับขึ้นซัมซุงค้างหรือว่าอาการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับอาการนี้ค่อนข้างเจอเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับซัมซุงนะครับ วันนี้พี่จะมาทำการแก้ไขนะครับตัวซัมซุงนะครับอาการค้างรวนนะครับให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วก็ข้อมูลตัวเครื่องไม่หายนะครับ โอเคตรงนี้ต้องบอกว่า เคยไปซ่อมมา บ้างแล้วนะครับ ก็เอามาให้ทางร้านดูต่อนะครับแล้วก็ดูให้นะครับเราพบปัญหาเกี่ยวกับ CPU นะครับในรุ่นตระกูล Samsung ค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น A71 นะครับ A42 A52 A53 นะครับ และอีกหลายๆรุ่นเลยนะครับที่ผลิตมาพร้อมๆกันนะครับต้องบอกแบบนี้เลยว่า ตอนนี้นะครับปัญหา CPU ค่อนข้างซ่อมยากมากๆนะครับผมแล้วก็จะหาช่างทำ ค่อนข้างจะไม่มีนะครับ แต่ว่าอาการนี้ทางร้านเราซ่อมได้นะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า อาการเสียของ CPU นะครับแรกเริ่มเลยนะครับก็คือเราใช้งานปกติทุกวันนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นมีการเสียบสายชาร์จเข้าไปนะครับทำให้อุณหภูมิภายในเครื่องนะครับอบอวลอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้ตัว CPU ของเครื่องนะครับ มีการ เดาะลงของขานะครับไม่สามารถเชื่อมต่อระหว่าง CPU กับเมนบอร์ดนะครับอารมณ์เหมือนแบบว่าฟิวขาดนะครับสาย ของขา CPU 1 ขาที่ไม่สัมผัสกับตัวเมนบอร์ดก็ทำให้เครื่องมีปัญหาแล้วนะครับเราจึงต้องมาซ่อมตัว CPU กันนะครับให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับก็จะต้องยกมันออกมานะครับแล้วก็ทำการ rebond เขาเรียกว่า rebond ขามันกลับเข้าไปนะครับหลังจากนั้นตัวเครื่องก็จะกลับมาเปิดใช้งานได้เหมือนเดิมรวมไปถึงข้อมูลของเครื่องก็ไม่หายด้วยนะครับคุณลูกค้าที่ส่งมาซ่อมก็จะได้ข้อมูลกลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับเรียกได้ว่าข้อมูลอยู่ครบนะครับ เราซ่อมปัญหาตรงจุดนะครับก็คือตัว CPU มันเสียนะครับเราก็ซ่อมที่ CPU เท่านั้นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับ พี่ก็จะเจอหลากหลายรุ่นมากไม่ว่าจะเป็น Xiaomi นะครับ Samsung Oppo นะครับ เอาง่ายๆนะครับ ตอนนี้ปัญหาเกี่ยวกับระบบ CPU ไม่ทนความร้อนนะครับ ต้องใช้คำว่าไม่ทนความร้อน ส่งผลเอฟเฟกต์ให้กับโทรศัพท์หลายๆรุ่นเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ เราก็ยังสามารถแก้ไขมันได้นะครับ แล้วตัวเครื่องข้อมูลก็ไม่หายด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการข้อมูลนะครับ ไม่อยากให้ข้อมูลหายนะครับ สามารถส่งมาซ่อมกับพี่ได้นะครับ หรือจะมาหน้าร้านก็ได้นะครับ ร้านเราอยู่พันทิพย์สาขางามวงวานนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะรอรับหน้าร้านได้เลย ส่วนท่านใดจะส่งมาก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะ มีความชำนาญในการซ่อมนะครับสำหรับร้านเรานะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยว ทำการประกอบเมนบอร์ดเข้าไปนะครับ ใส่แพรเข้าไปเบื้องต้น แล้วเดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับว่า จะติดใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ โอเคว่า ตอนนี้ตัวเครื่องก็ติดขึ้นมาแล้วก็ ฝากไว้นะครับสำหรับตัว Samsung นะครับ ที่เจอค่อนข้างเยอะเลยนะครับเป็น A71 A52 A42 A53 A23 นะครับ รวมไปถึงตระกูล Note นะครับ Note 20 Samsung S21 Ultra 5G นะครับ S22 Ultra 5G มันก็จะ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับรุ่นที่จะมีปัญหานะครับ เพราะว่า ต้องบอกแบบนี้เลยครับว่า เวลาเราเสียบสายชาร์จนะครับ ตัวเครื่องก็ทำงานประมาณ 70%แล้วนะครับ บวกกับเราเล่นเกมเล่นแอปต่างๆ มันทำให้เครื่องโอเวอร์นะครับทำให้ทำงานเกิน 100% นะครับ ก็แนะนำไว้อีกนิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่ชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยไม่ work นะครับ งดนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปด้วยโทรศัพท์ Samsung นะครับ สวัสดีครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้กับทางร้านเป็นกำลังใจในการซ่อมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ